สวัสดีครับ ผม Rakkiats ศรีพงษ์วิไลกุลนะครับ คงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่า ทุกคนย่อมต้องการที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆธุรกิจที่ตนเองทำ แต่วิธีการที่ผ่านมาของผู้ที่ทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่าย mlm ธุรกิจขายตรง หรือแม้แต่ธุรกิจขายประกันชีวิตเองก็ตามนะครับ น้อยคนที่จะประสบความสำเร็จในทุกธุรกิจ ด้วยรูปแบบการทำการตลาดแบบเดิมๆ นั่นคือไม่สามารถหาคนร่วมธุรกิจได้ ไม่เคยทำกำไรจากธุรกิจที่ตนเองทำอยู่ มีแต่รายจ่าย สุดท้ายนะครับ ก็ต้องล้มเหลวกับธุรกิจที่ตนเองทำนะครับ ผมสรุปนะครับว่า การทำการตลาดด้วยรูปแบบเดิมๆ ในยุคที่อัตราการแข่งขันสูง มันไม่มีทางที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ แล้วทุกท่านต้องการทราบไหมครับว่า ผู้ที่สร้างรายได้ หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนนะครับ เขามีเคล็ดลับความสำเร็จอย่างไร ถ้าทุกท่านต้องการทราบ เคล็ดลับที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจ ที่คนนะครับแย่งกันเข้ามาสมัครร่วมธุรกิจของท่าน และท่านเองเนี่ยสามารถสร้างผลกำไรจากธุรกิจที่ท่านทำอยู่ เพียงแค่ท่านให้รายละเอียดนะครับของท่านเอง แล้วเราจะทำการจัดส่งความลับ ที่จะทำให้ทุกท่านเองประสบความสำเร็จ ผ่านทางอีเมลของทุกท่าน สุดท้ายนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกๆธุรกิจที่กำลังทำอยู่ สวัสดีครับ